สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัววันเพ็ญนะคะ วันนี้เรานำเสนอเมนูแกงส้มปลาทรายแดงใส่แตงโมอ่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากการนำน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้ว เราก็ตักเครื่องแกงที่เราตำเตรียมไว้ ใส่ลงไปได้เลย ค่ะ แล้วก็คนเครื่องแกงของเราให้ละลายก่อนนะคะ คนให้เครื่องแกงละลาย เมื่อเครื่องแกงละลายดีแล้วก็รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง เมื่อน้ำแกงเริ่มเดือดเราก็นำเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆวางลงไปแบบนี้ได้เลย มาถึงขั้นตอนการใส่เนื้อปลานะคะ เราห้ามคนนะคะ เพราะจะทำให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นคาวค่ะ รอให้น้ำเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อปลาเริ่มสุกเล็กน้อย เมื่อเนื้อปลาของเราเริ่มสุกเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแตงโมอ่อนนะคะ ใส่ตามลงไป นี่นะคะ ใส่แตงโมอ่อนตามลงไปได้เลย แล้วเราก็รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลานะคะ ตอนที่เติมน้ำปลานะคะ เราก็ห้ามคนเหมือนกันค่ะ เพราะจะทำให้มีกลิ่นเหม็นน้ำปลาแล้วก็มีกลิ่นคาวนะคะ เราปล่อยให้เดือดได้เลยค่ะ เมื่อเติมน้ำปลาเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำตาลลงไป ตามด้วยผงชูรสเล็กน้อย แล้วก็เราช้อนฟองนะคะ ที่เป็นฟองๆเนี่ยค่ะทิ้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำแกงของเราดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไป นี่นะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลย เราใส่น้ำมะนาวเป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่าต้องการให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นหอมของน้ำมะนาวมากยิ่งขึ้นค่ะ ตักไปชิมดูก่อนนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ลงไปอีกสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้น้ำแกงของเราค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงส้มปลาทรายแดงใส่แตงโมอ่อนนะคะ ทุกคนลองไปทำตามดูค่ะ คุณจะได้แกงส้มที่รสชาติอร่อย หอมกลิ่นมะนาวแล้วก็เข้มข้นมากค่ะ สำหรับวันนี้ครัววันเพ็ญฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ